ดูวอลเลย์บอลสด โปรแกรมสาวไทยกู้ศรัทธาคืนวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก ดูวอลเลย์บอลสด โปรแกรมสาวไทยกู้ศรัทธาคืนวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก ผลงานไม่ค่อยเข้าตาเท่าใดนักสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ล่าสุดต้องหล่นไปเล่นรอบจัดอันดับ เก้า สิบหก ในการแข่งขันในวอลเลย์หญิงรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม Women's ยู ยี่สิบเอ็ด World Championship สองพันยี่สิบสาม หรือวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลก ดูวอลเลย์บอลสด โดยสาวไทย ยู ยี่สิบเอ็ด แพ้ให้กับอียิปต์แบบหักปากกาเซียน หนึ่งถึงสาม ก่อนจะมาแพ้ให้กับเม็กซิโก ศูนย์ถึงสาม และมาแพ้ให้กับญี่ปุ่น ศูนย์ถึงสาม ตกรอบแน่นอนและต้องไปแข่งในรอบจัดอันดับแทน ซึ่ง แปด ทีมที่เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศมีดังต่อไปนี้ กลุ่ม เอ ญี่ปุ่น เม็กซิโก กลุ่ม บี อิตาลี บราซิล กลุ่ม ซี จีน เซอร์เบีย กลุ่ม ดี ตุรกี สหรัฐอเมริกา โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกรอบต่อไปมีดังต่อไปนี้ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืนไทยพบโปแลนด์ เวลาเที่ยงคืนโดมินิกันพบคิวบา เวลา สามนาฬิกาตูนิเซียพบเนเธอร์แลนด์ เวลา สามนาฬิกาอียิปต์พบอาร์เจนตินา เวลา หกนาฬิกาอิตาลีพบสหรัฐ เวลา หกนาฬิกาญี่ปุ่นพบเซอร์เบีย เวลา เก้านาฬิกาบราซิลพบตุรกี เวลา เก้านาฬิกาเม็กซิโกพบจีน วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืนโดมินิกันพบเนเธอร์แลนด์ เวลาเที่ยงคืนไทยพบอาร์เจนตินา เวลา สามนาฬิกาอียิปต์พบโปแลนด์ เวลา สามนาฬิกาตูนิเซียพบคิวบา เวลา หกนาฬิกาอิตาลีพบตุรกี เวลา หกนาฬิกาญี่ปุ่นพบจีน เวลา เก้านาฬิกาบราซิลพลสหรัฐ เวลา เก้านาฬิกาเม็กซิโกพบเซอร์เบีย วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืนโปแลนด์พบอาร์เจนตินา เวลาเที่ยงคืนโดมินิกันพบตูนิเซีย เวลา สามนาฬิกาเนเธอร์แลนด์พบคิวบา เวลา สามนาฬิกาอียิปต์พบไทย เวลา หกนาฬิกาจีนพบเซอร์เบีย เวลา หกนาฬิกาอิตาลีพบบราซิล เวลา เก้านาฬิกาตุรกีพบสหรัฐ เวลา เก้านาฬิกาญี่ปุ่นพบเม็กซิโก อย่างไรก็ตามแฟนๆวอลเลย์บอลสามารถดูวอลเลย์บอลสดได้ที่ช่อง YouTube วอลเลย์บอลเวิลด์ได้เลยจ้า